อยากหายอ่ะไม่ทรมานเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเส้นนิ้วมันจะกำไม่ได้มันชาไง ตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงคือกลัวมากถ้าผ่านี่กลัวเดินไม่ได้กลัวติดเตียงไง กลัวมาก ถึงภาวนาไงว่า อย่าให้ติดเตียงให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะ ใช่มันต้องคนเราต้องเลี้ยงชีพอ่ะ แต่เมื่อกี้อันนี้ดีแล้วก็ มันก็ดีจริงๆชาหายนี่ก็ดีใจไปเยอะแล้วนะ ชื่ออรชรค่ะโอ้ยไม่จะปวดนะปวดกระดูก มันก็จะชา อันนี้ก็หยุดทำขนมหลายอย่างแต่มันชาไง ขูดผ้าขูดอะไรมันชาน่ะโอ้นี่ที่ป้าเป็นนะป้าขยับตัวไม่ได้เลยนะ เอวเนี่ยนอนอูลุกพลิกก็ไม่ได้พลิกตัวก็ไม่ได้จะเดินก็ต้องค่อยๆเอาขาไอ้นี่ไปเลย ใส่ผ้าใส่กางเกงก็ต้องนั่งต้องเอาค่อยๆเอาสอดเข้ามาน่ะขาน่ะมันยกไม่ได้เราทำกับข้าวตอนเช้าๆบางทีจะมีดบางทีจะหั่นหมูหั่นอะไรบางทีก็ โดนนิ้วเจ้าของอ่ะมันชาไงไปโรงพยาบาลไปรักษาโรคกระดูกตลอด แต่มันก็ไอ้ความชามันก็ไม่หายไงโอ้ก็ไปทำกายภาพบำบัด มันจะร้าวลงสะโพกถึงขา ก็ทำมาแล้วก็ กินยาแต่บางทีหมอก็ให้แนะนำก็เอาน้ำร้อนประคบก็ทำทุกอย่างอ่ะ ที่เขาแนะนำ แต่พยายามไม่ให้เขาไม่ให้หิ้วของหนักแต่เราทำของเราก็ต้องหิ้ว มันก็ต้องทำมันชามากๆมันจะหยิบอะไรมันจะไม่รู้สึกเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเส้นตอนแรกไปหาเลยเขาตอนนิ้วมันจะกำไม่ได้ ตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงเขาบอกขอให้กินยา คือกลัวมากถ้าผ่านี่กลัว ก็ได้หมอก็กินยาก็มาเรื่อยๆเมื่อก่อนมันก็กำไม่ค่อยได้นะมือมันจะกำไม่เข้าผ่าเนี่ย ตามนิ้วอ่ะมันเขาเรียกนิ้วล็อกอะไรไม่รู้นะ ที่มันจะกำไม่เข้าเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะมันก็เป็นสาเหตุที่มันจะชาตลอดเลย ถ้ามียาอะไรขอกินยา กลัวน่ะกลัวเดินไม่ได้กลัวติดเตียงไง กลัวมาก ถึงภาวนาไงว่า อย่าให้ติดเตียงให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะเพราะเป็นคนหลักแต่เป็นคนดูแลแม่ดูน้าอะไรในบ้านเงี้ย แต่ถ้าเราเป็นสักคนหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วไม่มีคนดูแล แต่เมื่อกี้อันนี้ดีแล้วก็ มันก็ดีจริงๆ ชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะมันไม่มีเหลือที่ให้เวลาตื่นขึ้นมันไม่ชาเดี๋ยวตัวเนี้ยก็ดีใจเลยโล่งไปเลยอ่ะมั่นใจจริงๆงั้นไม่กล้าถึงเขามาเสนอเยอะนั้นแต่ไม่กล้าเลยนะไม่เคยตัดสินใจซื้อเลย แต่มาผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย ตัดสินใจซื้อเลยเพราะเห็นแล้วไงก็เนี่ยที่ป้าเขากินนี่แหละ เขาบอกว่าแกเดินตอนแรกแกติดเตียงไง แกหายแล้วก็น้าติ่งอีกคนนึงแกก็บอกเออกินแล้วดี แกบอกลองกินดูแกก็เป็นเหมือนกันแกบอกเออก็เลยลองบอกเขาลองเลยทดลองเลย ทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงๆ มันไม่ได้เราไม่ได้มีใครมาอะไรเรานะแต่ได้พูดจากใจจริงเลยนะ เห็นกับตัวน่ะลองกับตัวน่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวลองสัก เดือนหนึ่งจะนะ จริงๆจะ 100% เลย
เคยสงสัยไหมคะว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่ดูแลมาแล้วก็หลายวิธี แต่ทำไมยังไม่หายเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่ายังดูแลไม่ตรงจุดไม่ตรงอาการนั่นเองค่ะ ในส่วนของคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ต้องดูแล 3 อย่างดังนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือหมอนรองกระดูกค่ะ อย่างที่2นะคะ เส้นประสาทที่หมอนรองกระดูกกดเบียดทับอยู่ค่ะ และอย่างที่3นะคะก็คือกระดูกแข็งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องฟื้นฟู 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือหมอนรองกระดูกค่ะเจนนี่แนะนำตัว ยูโปรเฟก นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้หมอนรองกระดูกที่ยุบตัวซุบตัวนะคะ กลับมาใช้งานได้ดีขึ้นค่ะ ตัวที่2นะคะก็คือตัวยูนิออยค่ะ ตัวนี้นะคะจะลดอาการร้าวชาแขนขาอ่อนแรงของผู้ป่วยหมอนรองกระดูกทับเส้นได้ดีเลยค่ะ ตัวที่3นะคะตัวยูแคลเซียมค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแคลเซียมนำเข้าจากอเมริกาเกรดพรีเมียมนะคะ จะช่วยดูแลกระดูกแข็งนะคะ บริเวณสันหลังของเราให้แข็งแรงขึ้นค่ะ เซตนี้นะคะจะเป็นเซตฟื้นฟูเร่งด่วนค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่ ดูแลมาหลายวิธีแล้วไม่ดีขึ้นเจนนี่แนะนำเซตนี้เลยค่ะ ข่าวดีค่ะวันนี้นะคะยูโปรเฟกแล้วก็ยูนิออยของเรานะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะนี่คือแพ็กเกจเก่าคือกระปุกนะคะ นี่คือแพ็กเกจใหม่จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเนาะ1กล่องของตัวยูโปรเฟกนะคะ ดูแลกระดูกและข้อนะคะ ก็คือมี 2 แผงแผงละ 15 เม็ดนะคะ แล้วก็ 1 กล่องนะคะของตัวยูนิออยมี 2 แผงแผงละ 15 เม็ดเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม แล้วก็คงคุณภาพของสินค้าได้ดีกว่าเดิม กันชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกใครที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่ ดูแลมาหลายวิธีไม่ดีขึ้นโทรมาปรึกษาเราแล้วก็สั่งซื้อกับเจนนี่ได้เลยนะคะแพ็กเกจใหม่เบอร์ของใหม่ทั้งหมดนี้เลยค่ะ